Let's go, let's go. Yeah, back, y'all.
ขึ้นไปจากถนนเร็วเข้าถอยไปเลย ทุกคนตั้งสมาธิให้ดีๆนะ รู้ไหมเพราะว่าฉันมีเซอร์ไพรส์ให้พวกนายดูคืนนี้ พร้อมนะ ไป
ตีวงกว้างไป
โค้งสุดท้ายแล้วเพื่อน โยกจิมมี่ยกสะพานเลย ยกสะพาน เห็นไหม เห็นกันหรือยัง ก็บอกแล้วไงว่าฉันมีเซอร์ไพรส์ ถูกใจไหมล่ะมีโชว์ส่งท้ายด้วย
สะพาน
Too fast, too furious. I'm too fast for y'all, man.